Welcome to Patty Variety Channel อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง Patty Variety Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่านิทานให้เพื่อนๆฟังนะ เป็นนิทานอีสปเรื่องหมาจิ้งจอกกับพวงองุ่น หมาจิ้งจอกหิวโซตัวหนึ่ง เดินมาพบต้นองุ่น ซึ่งมีผลห้อยเป็นพวงน่ากินมาก หมาจิ้งจอกจึงกระโดดขึ้นงับ หวังจะกินให้อร่อย แต่ก็กระโดดไม่ถึง หมาจิ้งจอกเฝ้ากระโดดครั้งแล้วครั้งเล่า จนเหนื่อยหอบหมดแรง ในที่สุดก็ได้แต่นั่งแหงนมองพวงองุ่น แล้วพูดว่า องุ่นต้นเนี้ย เปรี้ยวจะตาย ไม่เห็นจะน่ากินสักนิดเลย ข้าไม่น่ากระโดดให้เสียแรงเปล่าเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่ทำสิ่งใดไม่สำเร็จ มักหาเรื่องตำหนิว่าสิ่งนั้นด้อยค่า
ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า